เข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้วนะครับผมสำหรับคู่แรกนะฮะของพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนวันเสาร์นี้นะก็ปรากฏว่า เลสเตอร์ซิตี้ครับจากตอนแรก ตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ 1-0 ครับในครึ่งหลังนะแล้วก็ มาพลิกเกมครับ ยิงแซง3ลูกรวดครับผม ลิเวอร์พูลตอนนี้เลสเตอร์นำลิเวอร์พูลอยู่ 3-1 นะฮะก็ ทดเวลาบาดเจ็บเหลืออีก1นาที ก็ เหนื่อยฮะหงแดงถ้าจะไล่ทันในช่วงอีกประมาณนาทีกว่าๆนี้นะฮะ โหต้องบอกว่า เลสเตอร์เนี่ยไม่ชนะลิเวอร์พูลมานานมากๆครับประมาณ 2-3 ปี 5 เกมหลังสุดเนี่ยนะ มีแต่ แพ้นะครับผมเสมอเกมเดียวครับนอกนั้นเนี่ยเลสเตอร์แพ้ทางลิเวอร์พูลตลอดเลยนะครับผม โอ้แต่มาวันนี้นี่ แม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวรอเกมจบก่อนตอนนี้ใกล้จบแล้ว ซวยเลยไอ้เจ้าโอซานคาบะครับอุตส่าห์ลงเกมแรก ประเดิมให้กับลิเวอร์พูลตอนแรกก็ดูโอเค พอโดนดอกแรกโดนจับ VAR ใช่ไหม VAR ของลิเวอร์พูลแม่ง ผมว่าแฟนผมแม่งคงเซ็งไอ้ห่าเอ้ยกูโดนจับ VAR แบบล้ำ อะไรนะแบบ ล้ำหน้าไปแบบ ไม่กี่มิลน่ะ เหี้ยแม่งซวยชิบเป๋งเลย แล้วก็ลูกนั้นก็เป็นประตูของ เลสเตอร์ซิตี้ไปซะอย่างนั้นนะฮะ แล้วก็ <laughs> คาบักกับอลิสันเบเกอร์แม่ง <laughs> คือยังไงดีอะ จะโทษใครดีวะไอ้คาบักแม่งก็พยายามจะมองแต่บอลอลิสันก็ออกมาไม่ส่งเสียงนะปรากฏว่าแม่งเอ้ยกลายเป็นว่า ส่งโชคให้เจมี่วาร์ดี้ ยิงเข้าไป ซะอย่างนั้นโอ้แล้ว บอลมันไปเข้าทางวาร์ดี้คือแบบบอกเลยว่าไม่เหลือแบบวาร์ดี้แทบจะเลี้ยงเข้าประตูไปเลยนะ ทดเวลาครบไปแล้วนะครับผมตอนนี้ กรรมการเป่าหมดเวลานะฮะก็ปรากฏว่า เลสเตอร์ซิตี้ครับเอาชนะลิเวอร์พูลได้3-1นะครับผม ก็โห แหม <laughs> เลสเตอร์แม่งขยับขึ้นที่2ของตารางแล้วนะเนี่ยตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงครับทำแต้มแซงแมนยูไนเต็ดขึ้นไปแล้วนะฮะ ก็เกมนี้ผม เปิดดูทั้งเกมแหละแต่ว่าไม่ได้โฟกัสทั้งเกมคือแบบไปทำอย่างงู้นอย่างงี้มั่งอะไรก็ดูไปแล้วก็ทำอย่างอื่นไปก็ ผู้เล่นที่วันนี้ลิเวอร์พูลกับ เลสเตอร์ส่งลงสนามนะฮะ แป๊บหนึ่ง ก็วันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลครับมาในระบบ 4-3-3 เหมือนเดิมครับมีอาริซอนเป็นโกนะฮะปากกหลังวันนี้ได้ประเดิมตัวโอซานคาบะครับจับคู่กับจอร์แดนเฮนเดอร์สันเพราะว่า ฟาบินโญ่แม่งเจ็บอีกแล้วฮะแล้วก็แบ็กซ้ายโรเบอร์สันแบ็กขวาเทรนต์แล้วก็กลาง3ตัวมีเคอร์ติสโจนไวนาดุมเจมมิลเนอร์หน้า3ตัวก็เหมือนเดิมครับมาเน่ฟิมิโนซาร่าฮะ เกมในครึ่งแรกเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ลืมบอกของฝั่งเลสเตอร์เนี่ยใช้ระบบ 4-1-4-1 นะครับผมก็มี จอห์นนี่อีแวนจับคู่กับโซยุนชูนะแบ็กซ้ายเป็น ริคาโดเปเรล่าแบ็กขวาเป็นอามาตี้นะฮะแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับเอ็นดีดี มิดฟิลด์ตัวกลาง4ตัวมีมาร์คอัลไบตันเตเลมองแมดิสันอาวิบาแล้วก็หน้าเป้าเป็นเจมี่วาร์ดี้นะฮะเกมนี้ครึ่งแรกเนี่ยชัดเจนเลยลิเวอร์พูลเนี่ยครองบอลบุกใส่ทาง เลสเตอร์ซิตี้ฮะแต่ว่าคือจังหวะที่จะจบสกอร์คือ1ก็จะถูกกองหลังของเลสเตอร์ช่วยกันไว้หรือถ้ายิงผ่านไปได้ก็จะโดนไอ้เจ้า แคสเปอร์ชไมเคิลเซฟไว้ได้มีลูกหนึ่งที่ผมจำได้ในครึ่งแรกที่ฟิมิโน่ยิงอ่ะแล้วแบบโอ้โหตอนแรกผมนึกว่าเฮ้ยเฮียแม่งต้องเข้าแล้วปรากฏว่าบอลแม่งกระเด้งออกมาได้ไงวะพอดูภาพช้าโอ้โห แม่ง มือของแคสเปอร์ชไมเคิลแม่งไปปัดลูกยิงของฟิมิโน่ได้ยังไงวะลูกนั้นโอ้ก็ต้องบอกว่าเลสเตอร์ก็รอดตายและครึ่งแรกเนี่ยเลสเตอร์เขาจะใช้เทคนิคในการสวนกลับอย่างเดียวก็สวนกลับได้หลายๆครั้งนะ เจมี่วาร์ดี้มีโอกาสครั้งสองครั้งแล้วมีครั้งหนึ่งที่ยิงไปชนคานแต่ว่าถึงเข้าไปก็อาจจะโดนจับล้ำหน้าก็เป็นได้นะฮะ พอเริ่มบอลพอบอลครึ่งหลังครึ่งแรกก็ 0-0 ไปนะครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยก็ สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลก็บดชัยชนะเอ้ยไม่ใช่บดประตูจนขึ้นนำจนได้คือลูกที่ลิเวอร์พูลขึ้นนำเนี่ยก็ต้องบอกว่าเลสเตอร์เนี่ยมึงเคลียร์กันไม่ขาดนะคือเลสเตอร์เนี่ยครึ่งหลังเนี่ยบุกได้เยอะมากกว่าครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังเนี่ยจะเห็นได้ว่าลูกที่ลิเวอร์พูลขึ้นนำไปก่อนเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะจังหวะนั้นเนี่ยเตเลมองแม่งแย่งบอลกับแอนดรูโรเบอร์สันได้แล้วนะปรากฏว่าแม่งจะจ่ายบอลเข้ากลางแม่งเตะบอลไม่ดีปรากฏว่าจ่ายบอลไปแล้วเหมือนจะไปติดโยนไปแล้วก็ไปติดทางเคอร์ติสโจนแล้วก็บอลสุดท้ายเคลื่อนที่ขึ้นหน้าเข้ามาแล้วก็ ลิเวอร์พูลต่อบอลกันเป็นฟิมิโน่ที่โอ้โห คือแบบ จ่ายบอลแบบเหนือเลยให้ซาร่าปั่นด้วยซ้ายเข้าไปสุดปัญญาที่แคสเปอร์แม่งจะพุ่งไปเซฟได้คือแคสเปอร์ก็คงคิดแบบโอ้โหเฮ้ยเอ้ยแม่ง กันแทบตายแล้วแบบมาเสีย ง่ายๆอย่างนี้แล้วแบบซาร่าแม่งชอบปั่นด้วยซ้ายก็เป็นลูกเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วก็ซาร่าก็เลยปั่นเข้าประตูไป เกมมันก็ดูเหมือนแบบไม่น่าจะมี เลสเตอร์ตอนแรกผมก็คิดว่าแม่งเอ้ย ลิเวอร์พูลขึ้นนำแล้วเลสเตอร์แม่งจะกลับมาได้เหรอวะเพราะว่าส่วนใหญ่ลิเวอร์พูลจะครองบอลได้นะและสุดท้ายแล้ว ก็เป็นจังหวะที่ เลสเตอร์เนี่ยเขาได้บุกขึ้นไปจังหวะที่ก่อนจะได้ประตูแรกเนี่ยประตูตีเสมอเนี่ย จังหวะนั้นเนี่ยไอ้เจ้าฮาวิบานะเหมือนพยายามจะพาบอลทะลุเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็ไปโดน ใครนะ ไอ้เจ้าเตียโก้คันทาร่ามั้ง ทำฟาวล์ ในจังหวะนั้นนั่นเองฮะแล้วก็ตอนแรกนึกว่าโอ้จุดโทษหรือเปล่าเงี้ยปรากฏว่าดู VAR แล้วก็เป็นบอลที่ริมเส้นฮะแมดิสันก็เปิดเข้ามาฮะโอ้ ตอนแรกก็ คือแมดิสันเปิดเข้ามาปุ๊บแล้วก็เข้าประตูไป ปรากฏว่ากรรมการเนี่ยไม่ได้ให้เป็นประตูนะเพราะว่าจังหวะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าไอ้เจ้า อามาตี้เนี่ยมันวิ่งไปแล้วมันมีโอกาสมันพยายามเหมือนจะยิงอ่ะแล้วก็มันอยู่ในตำแหน่งเหมือนจะล้ำหน้าในช่วงแรกปรากฏว่ากรรมการก็ไม่ได้ให้ประตูปรากฏว่า VAR แม่งดู แล้วก็ลากตีเส้นไหลของอามาตี้แล้วก็ลากมาที่ปลายเท้าของกองหลังลิเวอร์พูลคนสุดท้ายนั่นก็คือไอ้เจ้าโอซานคาบัก โอ้โหคือแบบแม่ง เท้าของโอซานคาบักล้ำมาประมาณแบบแม่งมิลเดียวอ่ะคือแบบโอ้ เอาละไอ้เหี้ยลิเวอร์พูลแม่งดวงไม่ดีแล้วเจอ VAR ตัดสินอย่างนี้ผมว่าลิเวอร์พูลแม่งดวงไม่ดีแล้วแล้วสุดท้ายก็ประตูนั้นเป็น 1-1 ไปแล้วพอ 1-1 ปุ๊บ 1-1 ผมว่ามันก็ไม่เสียหายสำหรับเลสเตอร์แล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับผมในการลุ้น top four ไปก่อนนะอันหมายถึงชั่วโมงนี้ถ้าไม่นับแมนซิตี้นะผมว่า 1-1 ก็ไม่แย่ปรากฏว่าโอ้โหลูก 2-1 ของเลสเตอร์แม่ง แจกโชคฮะคือการสื่อสารกันระหว่างอลิสันเบเกอร์กับโอซานคาบักเนี่ยผมมองว่ามันไม่ดีคือจังหวะนั้นเนี่ยเลสเตอร์เขาโยนบอลมาปรากฏว่าไออลิสันก็จะวิ่งออกมาเคลียร์ ไอโอซานคาบักแม่งก็มองแต่บอลแล้วก็ ไม่ได้มองเลยว่าอลิสันวิ่งมาคงไม่เห็นแหละแต่ว่าผมไม่รู้ว่าอลิสันเขาส่งเสียงดังพอหรือเปล่าที่จะบอกว่าเฮ้ย คาบักมึงไม่ต้องสกัดกูออกมาแล้วอะไรเงี้ยปรากฏว่าอ่ะชนกันเองบอลแม่งปิ้นเข้าทางเจมี่วาร์ดี้ก็เรียบร้อยไม่เหลือ 2-1 2-1 เท่านั้นยังไม่พอ ลูกที่3ก็ตามมาครับลิเวอร์พูลจ่ายบอลตรงกลางเสียนะแล้วก็เลสเตอร์ก็ตามบทว่าโยนบอลยาวให้ทางฮาวิบานครับก็ไล่จี้ เข้าหากองหลังแล้วก็ยิงเข้าไป 3-1 เรียบร้อย เลสเตอร์มายิงเนี่ยเร่งเครื่องลูก 1-1 แม่งเพิ่งมาตอนนาทีที่78เองแล้วก็ใช้เวลา10นาทีครับเลสเตอร์ยิง3เม็ด แล้วสุดท้ายก็เอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ครับไม่ชนะลิเวอร์พูลมาโอ้โหประมาณ 2-3 ปีแล้วอะสำหรับเลสเตอร์ฮะก็นัดนี้มาเอาชนะได้ในเกมสำคัญพอดีเลยนะอ่ะทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้ฮะอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนที่ไปตารางคะแนนเดี๋ยวผมสรุป สถิติให้ดูนิดนึงนะฮะ สถิติของคู่นี้เนี่ย ปรากฏว่าลิเวอร์พูลเนี่ยครองบอลถึง 62% เลสเตอร์เจ้าบ้านเนี่ยครองบอลได้แค่ 38% นะฮะแต่ว่าโอกาสยิงเข้ากรอบเนี่ยเลสเตอร์มี6และลิเวอร์พูลมีแค่4นะฮะ ก็ลิเวอร์พูลได้มาลูกเดียวส่วนเลสเตอร์ได้มา3ลูกนะก็สุดท้ายก็เป็น แหมลิเวอร์พูลที่แพ้ไปเดี๋ยวไปดูตารางคะแนนกันหน่อยดีกว่านะครับผม ว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะฮะเดี๋ยว ขออนุญาตแชร์หน้าจอแป๊บนึงนะฮะ share screen ก็ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ย หลังจากที่ เลสเตอร์เนี่ย ชนะลิเวอร์พูลไปได้ครับทำให้ตอนนี้เลสเตอร์ขยับไปอยู่ที่2ของตารางฮะขึ้นไปอยู่เป็นรองจ่าฝูงนะครับผมแซงแมนยูไนเต็ด ไป1คะแนนครับตอนนี้เลสเตอร์มี46แล้วก็แมนยูเนี่ยมี45ครับก็อยู่ที่3ไปแล้วก็เลสเตอร์ตอนนี้ไล่จี้แมนซิตี้อยู่4คะแนนด้วยกันแมนซิตี้เขาเตะน้อยกว่าอยู่2เกมและเดี๋ยวคืนนี้ แมนซิตี้ครับจะมีศึกบิ๊กแมตช์เจอกับทางสเปอร์ครับที่บ้านของตัวเองฮะก็ถ้าใครที่ไม่ใช่แฟนของ ถ้าไม่ใช่แฟนของแมนซิตี้ครับรับรองว่าน่าจะส่งใจไปเชียร์ท็อตแนมฮอสเปอร์แน่นอนนะครับผมแฟนแมนยูผมก็ต้องเชียร์แฟนสเปอร์เช่นกันส่วนลิเวอร์พูลครับตอนนี้ยังอยู่ที่4ของตารางนะฮะมีอยู่40คะแนนเหมือนเดิมนะครับผมก็ทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยตามหลังแมนซิตี้เนี่ย10คะแนนแต่ว่า เตะมากกว่าแมนซิตี้อยู่2เกมแล้วก็ตามหลังเลสเตอร์อันดับ2เนี่ย6คะแนนตามหลังแมนยูอยู่5คะแนนแล้วต้องบอกว่าลิเวอร์พูลตอนนี้ต้องเสียวสันหลังวาบวาบเลยนะฮะเพราะว่า เชลซีที่อยู่อันดับ5นะครับผมมี39คะแนนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดถ้าชนะได้เชลซีจะแซงลิเวอร์พูลขึ้นไป อันดับ6ที่เป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดมี39คะแนนเหมือนกัน เวสต์แฮมเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็มีโอกาสชนะถ้าชนะได้ก็จะแซงลิเวอร์พูลขึ้นไปอยู่อย่างน้อยก็ที่4ที่5ครับดังนั้นลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะร่วงมาอยู่ที่6ของตารางก็เป็นได้ครับขึ้นอยู่กับผลการแข่งขันของเชลซีกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผม ก็ต้องบอกว่าโอ้สถานการณ์มันไม่ค่อยเป็นใจให้กับลิเวอร์พูลสักเท่าไหร่เลยนะครับผม นอกจากคู่ของลิเวอร์พูลกับเลสเตอร์ที่จบไปแล้วนะฮะเดี๋ยวตอน4ทุ่มเนี่ยจะมีอีกหนึ่งคู่นั่นคือคริสตัลพาเลซเจอเบอร์ลี่แล้วก็คู่บิ๊กแมตช์นะฮะตอนเที่ยงคืนครึ่งครับอันนี้ผมก็รอดูเหมือนกันก็เป็นแมนซิตี้ครับจะเปิดบ้านเจอกับสเปอร์นะฮะแฟนแมนซิตี้ถ้าไม่แพ้ครับบอกเลยว่าโอกาสแชมป์นี่ใสๆเลยทีเดียวฮะส่วนทีมอื่นฮะที่ไม่ใช่แฟนแมนซิตี้ส่งกำลังใจครับไปเชียร์สเปอร์หน่อยฮะให้หยุดแมนซิตี้ให้ได้หน่อยเพราะว่าโอ้ มึงแรงเหลือเกินอ่ะแบบมึงหยุดไม่อยู่แล้วตอนเนี้ย แล้วก็คู่สุดท้ายครับแต่ตอนตี 3นะเป็นไบรตันเจอกับแอสตันวิลล่านั่นเองนะครับผมโอ้โหต้องบอกว่าเป็นวันที่แฟนบอลเลสเตอร์น่าจะดีใจนะแล้วก็แฟนบอลลิเวอร์พูลคงเซ็งอ่ะคือแบบหนึ่งโดน VAR แบบโอ้โหลิฟ ให้ประตูเลสเตอร์ไปแบบนิดเดียวแล้วก็แหมมาผิดพลาดกันเองในการเสียประตูขึ้นนำให้กับเลสเตอร์นะฮะอันนี้มันก็โทษใครไม่ได้จริงๆอ่ะก็ต้องโทษที่การสื่อสารของกองหลังตัวเองไม่ดีมากพอนะฮะเอาโอเคมาทักทายในช่วงท้ายสวัสดีคุณอนุชาคุณพนาดลคุณเด็กชายภูริพัฒน์บอกเลสเตอร์พลิกนรก อนุชาบอกเราจ่าฝูงฮะคุณอนุชาบอกลิเวอร์พูลคุณจอห์นบานบอกสวัสดีครับเละทั้งทีมเหมือนไม่มีจิตใจก็ คือวันนี้เสียลิเวอร์พูลเนี่ยเสียเจมส์มิลเนอร์ไปอีกคนนะเพราะว่าต้นเกมเนี่ยลงมาเป็นตัวจริงแล้วก็ สุดท้ายเล่นไปสักประมาณ20นาทีมันต้องเอาเตโก้คันทาร่าลงมานะก็ลิเวอร์พูลคงต้อง ฟื้นพลิกสภาพอีกทีหนึ่งฮะเดี๋ยวดูนิดนึงโปรแกรมนัดหน้าของลิเวอร์พูลเจอใคร ลิเวอร์พูลโอ้โห ลิเวอร์พูลครับนัดหน้าจะเตะ เจอกับเอเวอร์ตันครับโอ้โหเชี่ย โคตรโหดโอ้โหเจอเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะฮะก็นัดแรกแฟนแฟนลิเวอร์พูลคงแบบรอล้างแค้นหรือรอล้างตาเอเวอร์ตันครับนัดหน้ามีโอกาสครับโอ้บอกเลยว่าเจอเอเวอร์ตันช่วงนี้ฟอร์มแม่งดีจริงๆนะ แล้ว ถ้าสะดุดมานี่ลิเวอร์พูลเผลอๆจะยาวหรือเปล่านะครับผมก็นัดหน้าต้องกลับมาให้ได้นะครับผมสำหรับลิเวอร์พูลครับในการเจอกับ ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันในบ้านของตัวเองนะครับผม ก็ได้กลับไปเล่นแอนฟิลด์นะฮะ แป๊บนึงนะครับผมแป๊บนึงโอ้คอมเมนต์ยาวมากฮะ คุณ <coughs> ยูริบอกสบายใจคุณปูบอกพี่หนอน ผมแฟนผีอยากให้เสมอมากกว่าคือแฟนผีคือถ้าเสมอมันก็จะดีทั้งแมนยูเพราะว่าเลสเตอร์ก็จะไม่แซงแมนยูแต่ปรากฏว่าแม่งเป็นเลสเตอร์ที่เอาชนะไปได้ซะอย่างนั้นคุณจอห์นบานบอกอลิซอนโดนวิญญาคาริอุสสิงแล้วนะครับผมก็จริงๆอ่ะผมว่าอยู่ที่การสื่อสารผมว่าอลิซอนน่ะน่าจะส่งเสียงให้ คาบักในจังหวะนั้นน่ะมัน ไม่น่าพลาดง่ายๆนะจังหวะนั้นคือแบบ เสียดายเลยมันกลายเป็นประตูที่พลิกเกมจากที่ 1-1 จะได้1แต้มเงี้ยก็กลับเป็นว่าโดนนำ 2-1 แล้วก็ทำให้ลูกที่3แม่งไหลมานะฮะ คุณฟุกบอกว่าเลสเตอร์สู้ตายครับไม่ยอมแพ้ คุณคาบักถือว่าซวยนะคือแบบ ไม่รู้ว่าจะเสียความมั่นใจหรือเปล่านะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หลายๆคนก็คงจะมีทัศนคติหลายๆอย่างเกี่ยวกับผลการแข่งขันของ ลิเวอร์พูลกับเลสเตอร์นะแต่ก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลวันนี้ยังไม่ดีพอในการจบสกอร์นะฮะก็มีโอกาสแล้วแต่ว่าก็ต้องชมเลสเตอร์ที่เขาก็ช่วยกันได้ดีแล้วไอ้แคสเปอร์ชไมเคิลเขาก็เซฟค่อนข้างใช้ได้เลยผมยังติดใจแบบลูกที่ฟีมิโน่ยิงอยู่เลยแบบไอ้เชี่ยแม่งแคสเปอร์ชไมเคิลแม่งเซฟได้ยังไงวะ อ่ะนั่นแหละครับผมก็ทวนอีกทีนึงนะครับผมคู่แรกของพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนวันนี้ เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ 3-1 ครับลิเวอร์พูลนำไปก่อน 1-0 จากโมซาร่าครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นเจ้าบ้านเลสเตอร์ที่มายิงแซง3ลูกรวดจากเจมส์เมดิสัน เจมี่วาร์ดี้แล้วก็ฮาวิบานนะครับผมก็พาจิ้งจอกสีน้ำเงินคว้า3แต้มไปได้ครับก็ถ้าดูที่โลโก้ของเลสเตอร์ก็ Thailand will smile with you ก็วันนี้น่าจะทำให้แฟนบอลเลสเตอร์หลายคนยิ้มออกนะครับผมแล้วก็มีความสุขในค่ำคืนวันนี้นะฮะโอเค ไปแล้ว และเดี๋ยวตอนเที่ยงคืนครึ่งมาเจอกันครับ คู่ของเรือใบสีฟ้ากับสเปอร์ครับ ตอนนี้ใจนี่แฟนไก่ครับ ขออนุญาตแฟนแมนซิตี้นะ คืนนี้ขอเชียร์ไก่ครับ ให้หยุดแมนซิตี้ได้นะฮะ ก็เดี๋ยวไปเจอกัน สวัสดีครับ